ความเดิมจากตอนที่แล้วน้องเมอร์ซี่ตัวน้อยของเราได้มาขอเรียนวิชาหมอลำกับครูเหรียญชัยที่บ้านปลาขาวจังหวัดอำนาจเจริญครับ
หมอลำสำบายฟ้อนมวนหมอลำสำบายเมอร์ซี่ทำได้ด้วยความยินดี
และตอนนี้ก็ได้เวลาฝึกเป็นหมอลำน้อยกันต่อแล้วล่ะ
อ่าเมอร์ซี่ครับเป็นไงบ้างได้เรียนหมอลำจริงๆไปแล้วชอบหรือเปล่าครับ
ชอบค่ะ
แล้วเรียนหมอลำเนี่ยยากไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ยากเลยเหรอมีตรงไหนที่แบบเราทำไม่ได้ยากตรงนี้ไม่อยากทำอะไรเงี้ยมีไหม
ไม่
ไม่มีเลย ชอบเลย
ค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้เมอร์ซี่อยากจะเรียนอะไรครับ
ฟ้อนรำค่ะ
อยากเรียนฟ้อนรำเหรอครับ
ค่ะ
คุณครูครับวันนี้คุณครูจะสอนอะไรครับ
สอนลำเต้ยแล้วก็ฟ้อนลำให้หนูเมอร์ซี่ค่ะ
อ๋อได้เรียนสมใจแล้วนะฟ้อนรำ สู้ไหมครับ
สู้ค่ะ
อ่าเยี่ยมมากเลยครับน้องๆงั้นตอนนี้พี่ฟานขอเป็นกองเชียร์น้องเมอร์ซี่อยู่ตรงนี้นะครับโอเคนะ
ค่ะ
อ่าเชิญคุณครูสอนเลยครับ
ก่อนจะเริ่มเรียนเจ้าตัวเล็กของเราก็เกิดงอแงเล็กน้อยเลยต้องปล่อยให้พักแป๊บหนึ่งก่อน ท่าทางจะพร้อมแล้วล่ะ เริ่มต้นครูให้น้องเมอร์ซี่ลองทบทวนลำกลอนให้ฟังรอบหนึ่งก่อน
ลำให้เด้อค่ะเด้อลองเบิ้ง
มาเที่ยวมาดูอีสานสนุกสนานเบิกบานเรือใจ ฟ้อนมวนหมอลำสำบายฟ้อนมวนหมอลำสำบาย เมื่อสี่ทำได้ด้วยความยินดีเกษมเปรมปรีเมื่อมาเที่ยวชม
เอแต่รู้สึกว่าจะเพี้ยนๆนะเมอร์ซี่ จากนั้นก็ต้องหัดฟ้อนให้สวยงามแบบนี้ครับครูวอนจะฟ้อนให้เป็นตัวอย่างเราให้เมอร์ซี่ฟ้อนตาม
หนึ่ง สอง หนึ่ง สองเอียงตัวด้วย
แต่งานนี้ไม่ง่ายซะแล้วครับเพราะว่าเมอร์ซี่ไม่ค่อยยอมมองครูเลยครับมองแต่กล้องอย่างเดียวจะไหวไหมล่ะเนี่ย ฟ้อนหลายรอบแล้วก็ยังไม่สวยถูกใจครูเหรียญชัยก็เลยต้องเข้ามาช่วยสอนอีกแรงหนึ่งครับ
เอามือออกข้างๆลูกมือออกข้างๆไปตวัดไปอย่างนี้อ่าแล้วก็มาอย่างนี้อ่าอ่าอ่า อ่า
โค้งมา โค้งมา
อ่าอ่า
จีบม้วนมือม้วนมือ
ไปข้างๆเอาห่างตัวนิดหน่อยเวลาเข้ามาเนี่ย หมุนไปข้างหน้าลูกเวลามือมานี่ให้มาข้างหน้าจีบขึ้นอ่าอ่าลงไปแล้วก็จีบขึ้นให้มันอยู่ข้างหน้าโค้งแขนไว้ โค้งแขนไว้อ่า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 
จีบโค้งไว้
อ่านั่นแหละนั่นแหละมันจะสวยอ้าวตรงนี้ก็โค้งไว้ทีนี้อ่าอ่าอ่า
จีบไว้ ล่อนขึ้นเบื้องมันไปคือเครื่องสู้ห้อนแอวห้อนแอว ห้อนแอว
เฮ้ยจบสักทีเมอร์ซี่ท่าทางจะเมื่อยมือน่าดูแต่ก็ยังยิ้มสู้ครับ
เจ็บมือ มือแข็งแข็ง
ฟ้อนยังไม่สวยแต่ขอให้มืออ่อนก่อนเป็นใช้ได้ครับว่าแล้วก็ต้องดัด ดัด และก็ดัดแบบนี้ครับพี่ฟานยกนิ้วให้เลยครับสำหรับความพยายามของเจ้าตัวเล็กในวันนี้
คุณครูครับ
ครับ
ตอนนี้เมอร์ซี่ก็ ซ้อมมาพอสมควรแล้วนะครับถ้าจะให้เมอร์ซี่เนี่ยลองขึ้นเวทีซ้อมกับพี่ๆหมอลำน้อยเนี่ยจะไหวหรือเปล่าครับ
โอ้ได้เลยครับเพราะว่าดูแล้วเขามีความสามารถดีมากเลยครับสามารถที่จะแสดงได้เลยกับพี่ๆแต่ก่อนขึ้นเวทีนะครูอยากจะแนะนำนิดนึงเวลาเราไปแสดงบนเวทีนี่คนดูมันเยอะเขาก็จะมองมาที่เราเราจะต้องสุภาพเรียบร้อยในการยืนการเดินการไปการมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราแสดงเราต้องมองผู้ชม ยิ้มให้ผู้ชมตลอดสนุกสนานกับผู้ชมนะครับ
ตอนนี้พี่ฟานขอให้น้องเมอร์ซี่เนี่ยไปเตรียมตัวแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันในการแสดงของน้องเมอร์ซี่กับพี่ๆหมอลำน้อยนะครับ
ตั้งใจจะแสดงโชว์หมอลำให้ดูแต่พอลองซ้อมกับพี่ๆไปรอบนึงแล้วปรากฏว่าเมอร์ซี่ยังจำกลอนไม่ได้เลยครับแต่ไม่เป็นไรสัปดาห์หน้าเมอร์ซี่ขอแก้ตัวใหม่อีกครั้งรับรองว่าจะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังแน่นอนครับ โธ่ได้แค่นี้ก็เก่งมากแล้วล่ะครับเมอร์ซี่พี่ฟานยังร้องไม่ได้เลยครับ น้องๆทางบ้านอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเมอร์ซี่ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย